ครับสวัสดีช่วงเที่ยงของวันที่24มิถุนายนพ.ศ. 2566สวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พาโคซิ่ง101สวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูนิแม่สี Uc พาโคซิ่งและสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2ที่ทางทีมงานเฮาก็สิได้มารีวิวงัวใหม่จับราคางัวใหม่เด้อครับพี่น้องครับเนื่องด้วยสาเหตุเมื่อเช้านี้ จาก FC ทั้งห้วยทับทันขาประจำของทางช่อง YouTube เฮาเพิ่น ได้ขอแบ่ง งัวโคมแม่ลูกไปเลี้ยงโคมหนึ่งครับพี่น้องครับบัดนี้มันก็สิ เปิดไม้ครับพี่น้องครับยับราคาลงไม้ครับจับคู่ไม้ครับนี่ครับผมจะเปิดแบบร่วมกันไปเลยครับพี่น้องครับนี่ครับแม่แยกลูกทับตัวพอบามัน รอบผ่านรอบเลยครับพี่น้องครับทับตัวท่านได้ถึง1 เดือนครับพี่น้องครับเพิ่งได้ลูกมาตัวหนึ่งมีนมตีหน่อยหนึ่งเด้อครับพี่น้องครับ บ่ต้องเป็นอุปสรรคมันหรอกครับพี่น้องครับบ่ต้องมัน ไอ้กินได้ยางได้ครับพี่น้องครับตาบ่บอดเหลียวเห็นหงครับพี่น้องครับ นี่ครับผมจะเปิดร่วมกับแม่ลูกอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับนี่ครับมึงไว้ดีๆครับพี่น้องครับสูง125บวกลบ2เพิ่งได้ลูกมาตัวหนึ่ง ทับตัวแล้วรอบผ่านรอบด้วยครับพี่น้องครับ ครับมาคู่กับตัวนี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมย่างออกไปครับพี่น้องครับ นี่ก็สิย่างจังน้อยครับพี่น้องครับ พอลังตัวกับเขามากินหัวหารในคอกลังตัวกับกินหญ้าครับ นี่ครับมาคู่กับ แม่ลูกเมีย ลูกตัวที่สองแม่125บวกลบ2เงินครับพี่น้องครับลูกสาวอายุ2 เดือนกว่าครับพี่น้องครับ นี่ครับกำลังกินหญ้าครับแม่เหลืองนี่ด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่นี่ครับ นี่ครับนี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นครับ นี่ครับ สำหรับ3ตัวนี้เอาไปได้ครับ30,000 บาทเพียงๆเลยครับพี่น้องครับ30,000 บาทเพียงๆคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับพี่น้องครับ ถ้าท่านใดที่สนใจก็โทรมานะครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ไปเป็นยางให้มึงครับพี่น้องครับ ไปลูกไป ไปไป ไป นี่ครับแม่ลูกโคมนี่นะครับ ตัวนี้พ่อแม่นครับตัวนี้ ลูกเพิ่นตัวหน่อยนะครับแม่ตัวเหลือง ครับยางไปอยู่นี่ครับ3 ตัว 30,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ3 ตัว 30,000 บาทส่งฟรี200 กิโลเมตร หรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันเด้อครับพี่น้องครับหรือตามตกลงกัน ท่านใดที่สนใจก็โทรมา 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ ครับพี่น้องครับ ถ้าแยก แม่ลูกผมคิด 19,500 บาทครับแม่แยกลูกผมคิด 16,000 บาทเพียงๆครับพี่น้องครับถ้ายกก็สิคุ้มครับพี่น้องครับ ยกไปเลยครับ 30,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ ครับเอาไปเลี้ยงมีกำไรแน่นอนครับพี่น้องครับทางเราจะส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ พี่น้องยกไปครับพี่น้องครับ ถ้าแยกก็ย่างราคาที่น้ำเลี้ยนครับถ้าแยกโคมนี่ 19,500 บาทครับ ตัวแม่แยกลูก 16,000 บาทครับส่งฟรีให้200 กิโลเช่นเดียวกันครับพี่น้องครับ นี่ครับสียกสีแยกได้เหมือนครับพี่น้องครับ นะครับ ครับเมืองแม่สาวแดงๆครับพี่น้องครับ แม่นี่ผม จะเปิดมองเก้าแล้วครับพี่น้องครับเพราะมันเป็นงัวเล่หลังขาดทุนแล้วครับพี่น้องครับ 33,000 บาทคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับ งัวงามคู่นี่แม่สาวแดงบด อายุ12 เดือนครับอายุ15 เดือนนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับสองตัวนี้ครับ 33,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ ถ้าต่ำกว่านี้ทางคอกก็สิเลี้ยงไว้ก่อนครับพี่น้องครับ บ่ใช่ปัญหาหรอกครับพี่น้องครับเพราะว่า มันใหญ่ไปหนาหรอกครับเลี้ยงงัวครับมันบ่ตัวน้อยไปหนาหรอกครับ มันได้กินอาหารอยู่ทุกมื้ออยู่ครับ 33,000นะครับคู่นี้ครับท่านใดสนใจก็โทรมา 065-207-6884 นะครับ ส่งฟรีให้200 กิโล หรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันด้วยครับพี่น้องครับ นะครับ หรือสิยกไปทั้งหาโตก็ได้หาโตนี่เอา60,000 บาทเพียงๆครับพี่น้องครับ หาโต60,000 บาทเพียงๆด้วยครับ นี่ครับ แม่สาวสองแม่แยกลูกหนึ่งแม่ลูกคมหนึ่งครับพี่น้องครับตัวเมียทั้งหมด 60,000 บาทเพียงๆครับเอาเลยครับ ท่านใดซื้อได้ให้ซื้อเลยครับถ้าสิแยก ตัวคู่นี้ผมชิดตัวละ19,000ครับพี่น้องครับแม่สาวนี่แยกตัวละ19,000เลยครับพี่น้องครับ ว่าหมองมันแล้วหรอครับพี่น้องครับถ้ายก 33,000 บาทครับ ส่งฟรี200 กิโลเมตรหรือท่านสิยกเมดก็ได้ครับ60,000 บาทครับ นี่ช่วยให้เลือกต่างๆนานาครับพี่น้องครับครับสำหรับไทยคลิปนี้ก็ขอฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ลูกในบ้านหวานในสวนนั่นเลยครับพี่น้องครับเป็นช่องน้องใหม่ คนติดตามก็ยังท่านหลาย ที่ลงคลิปดูๆสาเหตุก็คือช่องนี้ช่องท่านได้ดัง คนเข้าไปเมืองคลิปก็ท่านได้หลายครับพี่น้องครับ FC ติดตามก็ยังท่านได้หลาย แล้วก็อีกอย่างบางคลิป บางตอนทั้งข้อก็เปิดร่วมกันไปบัดนี้ก็มี FC มาขอแยกมันก็จำเป็นก็ต้องไหนมาเปิดไหมเพื่อพี่น้องท่านได้หูจักว่าเพิ่นซื้อไปแล้วครับพี่น้องครับตัวแม่ลูกเมื่อเช้าเพิ่นซื้อไปแล้วคมหนึ่งนะครับพี่น้องครับที่เหลือก็ยังน้ำเลี้ยนนะครับพี่น้องครับมักราคาใดมักคู่ใดมักโคมใดก็โทรมาสอบถามผมเด้อครับพี่น้องครับกฎกติกาทางข้อก็ว่างไว้เช่นเดิมอย่าโทรเล่นโทรตัวโทรต้มกันมักอีหลีก็จังปิดมักอีหลีก็จังโทรมาเด้อครับพี่น้องครับ มึงให้คักๆมึงให้มักเด้อครับพี่น้องครับมีความพร้อมจังซื้อไปเลี้ยงครับง้อแนะนำครับพี่น้องครับถ้าซื้อไปแล้วไปกินอืดๆอยากแนะนำอย่าซื้อครับพี่น้องเลี้ยงตนมันทั้งคอกสิเลี้ยงไว้ดอกครับบ่เป็นหยังดอกครับพี่น้องครับทั้งคอกกับสถานที่พ่อได้เลี้ยงอยู่ครับพี่น้องครับ นี่นะครับฝากนี่เด้อครับพี่น้องครับถ้าสนใจก็โทรมาตามเบอร์ที่ผมให้ไว้เด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับสวยๆงามๆทั้งนั้นครับพี่น้องครับพ่อเลี้ยงครับ ครับสำหรับไทยคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ